และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้เป็นแพ็คตกแต่งบ้านแล้วก็สามารถมาดูในเพจ Interior ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนแต่ว่าอย่างอันนี้เนี่ยมันยังไม่ลดราคานะคะยัง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็เข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะไม่เหมือนเดิมนะ ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมจริงๆครั้งนี้เราจะพาทำอะไรพิเศษพิเศษสักหน่อย
600 coin อยู่เลยอะพี่โพนี่ก็คิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องรอให้เขามีโปรโมชั่นนะคะแบบเฮ้ยเดือนนี้เนี่ยมีการลดราคาแพ็คนั้นแพ็คนี้นะเพื่อนๆเนี่ยจะได้เอาเหรียญ
ช่วงนี้ เราจะพามาเป็น
coin นะคะ ไปซื้อได้แบบคุ้มๆนั่นเองนะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัคร Avatar ID เลยแล้วอยากรู้นะคะว่ามันคืออะไรแล้วมันมีข้อพิเศษยังไงบ้างเนี่ยพี่โพนี่นะคะได้บอกข้อดีของมันแล้วก็วิธีการลงทะเบียนสมัครนะคะ
อะไรนะอะไรอะไรนะอะไรนะอะไรนะ วันนี้ เราก็จะเข้ามาใน เพื่อเราจะกดสั่งของนะจากคนแต่เงินเราได้สูเราไม่ ได้ทำเลยอะ
ไว้ในคลิปนี้แล้วนะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปติดตามชมในคลิปนี้นะคะเพราะพี่โพนี่สอนละเอียดมากๆนะคะ
เราคนเราไม่ได้ทำเฮ้ย เพราะเงินเรามันได้ศูนย์นะไม่รู้ว่ามันทำยังไง
อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็สมัครเป็นกันนะจ๊ะเดี๋ยวยังไงนะคะ
อย่างด้านบนทำหลายอันแล้วยังทำไม่ได้
พี่โพนี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดไปนะคะ
ไม่เห็น
แล้วก็ไปดูติดตามชมกันต่อได้เลยนะคะสำหรับวิธีการสมัคร Avatar ID นะ นี่พอนี่พอนี่บูบี้ว่านะ Avatar World Coin ที่เขาให้มาใหม่เนี่ยแบบนี้ดีฝุดๆเลยอะอยากได้แพ็คอะไรนะก็เอาไปซื้อได้ตามใจชอบเลยแถมยังมีเป็นแพ็คลดราคาอีกอะนั่นสิจ้าบูบีบแล้วก็นอกจากนี้นะพี่โพนี่อยากบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเป็นชุดมาใหม่ด้วยนะจ๊ะพี่โพนี่พาเพื่อนไปดูดีกว่านะคะ
นี่ทุกคนเราต้องแบบ มา ในการตอบ
ว่ามีชุดอะไรมาใหม่ในร้านค้ากันบ้างไปกันบุ๊บบีบชูแวบนี่เลยค่ะทุกคนเป็นร้านขายเสื้อผ้าวินเทจนะ เข้าไปดูกัน ทาดาทุกคนมาถึงแล้วนะจ๊ะแล้วพี่โพนี่อยากบอกว่าหุยตอนนี้นะคะเขามีแบบว่าเป็นแจกันแจกฟรีด้วยอะเอาไปแบบว่าตกแต่งในบ้านของเราได้เลยนะคะ
ไม่รู้ ใช่ได้ปะ ใช่
ทุกคนอันนี้น่ารักมากนะ เป็นแบบดอกไม้เลยแล้วก็นี่เลยทุกคนโอ้โหเสื้อใหม่นะโอ้น่ารักจังเลยอะ match กับแบบไหนดีเอ่ยไหนดูซิกระโปรงอันนี้ match ได้เปล่าอุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะบุ๊บบีบแล้วก็นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลย
ใช่ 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 ไม่เข้าใจอะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราแบบ
มีเป็นกระโปรงสีแดงอีกด้วยนะจ๊ะพี่โพนี่คิดว่าเอามา match กับเสื้อตัวนี้
ไม่มีอะไรจะให้ดูเลย